คุณผู้ชมคะหัวใจขาดรักเนี่ยเจ็บแค่แป๊บเดียวนะคะแต่หัวใจขาดเลือดนี่สิคะเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็มีความสำคัญนะคะฉะนั้นเราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเด็ดขาดเลยล่ะค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเต๋า
คุณผู้ชมค่ะและท่านนี้นะคะก็คือแพทย์หญิงชาดาโชติพันธ์วิทยากุลค่ะอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจนะคะวันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องหัวใจใช่ไหมคะ
เรื่องหัวใจเกี่ยวกับหัวใจที่เป็นอวัยวะของร่างกายใช่ไหมคะไม่ใช่เรื่องความรักใช่ไหมคะ
ค่ะ โอ้โหไม่ใช่เรื่องความรักแน่นอนค่ะคุณหมอหัวใจที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะเมื่อเกิดภาวะขาดเลือดนะคะคุณหมอ
อ๋อโรคนี้เป็นโรคที่ค่อนข้างซีเรียสนะคะเพราะว่ามันนำมาซึ่งการเจ็บป่วยที่เรื้อรังหรืออาจจะทุพพลภาพได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเสียชีวิตกระทันหันได้เดี๋ยวเชิญคุยที่ห้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะจริงๆแล้วสาเหตุของภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยเกิดจากสาเหตุใดได้บ้างคะ
ค่ะ หัวใจของเรานะคะเป็นอวัยวะที่ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเลือดนะคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรเอ่ยคือรับเลือดดำที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายเลือดดำคือเลือดที่มีออกซิเจนน้อย
ค่ะ ค่ะ
กลับเข้ามาที่หัวใจแล้วก็สูบฉีดไปที่ปอดเพื่อไปแลกเปลี่ยนแก๊สคือขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปแล้วก็รับออกซิเจนเข้ามาใหม่
ค่ะ
เมื่อเลือดที่ผ่านการฟอกที่ปอดแล้วไหลกลับมาสู่หัวใจก็จะถูกหัวใจห้องล่างด้านซ้ายสูบฉีดออกมาผ่านหลอดเลือดแดงใหญ่ที่เรียกว่าหลอดเลือดเอออร์ตา
ค่ะ ค่ะ
นำเลือดที่มีออกซิเจนสูง ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทีนี้การที่หัวใจเราขาดเลือดไปเลี้ยงก็คือมันมีความผิดปกติของท่อของหลอดเลือดรูเหล่านี้ก็ตีบแคบลงกล้ามเนื้อหัวใจจะได้รับเลือดไม่เต็มที่แล้วก็ขาดออกซิเจนได้ค่ะอาการที่สำคัญที่พบบ่อยคืออาการแน่นหน้าอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตำแหน่งเนี่ยมักจะแน่นตรงบริเวณกลางหน้าอกแน่นเหมือนอึดอัดกดทับผู้ป่วยหลายรายเลยที่มีอาการกระทันหันแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงแล้วก็หลายๆรายเลยที่เสียชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะ
แม้แต่มีอาการเพียงครั้งแรกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตที่บ้านหรือในระหว่างเดินทางนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะอย่างนี้เรามีวิธีช่วยคนป่วยเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ซีเรียสใช่ไหมคะระยะเวลาที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่มีอาการแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญ
ค่ะ
ทุกวินาทีมีความสำคัญเพราะฉะนั้นก็ได้มีการจัดเตรียมมาตรการ มีการจัดเตรียมรถฉุกเฉินที่มีศักยภาพในการที่จะไปรับส่งผู้ป่วยในระหว่างที่มีภาวะวิกฤตรถที่ว่านี้ในชื่อทางการแพทย์เราเรียกว่า Mobile ซี ซี ยู หรือรถ ซี ซี ยู เคลื่อนที่ที่มีการออกแบบให้มีสถานที่ที่กว้างขวางขึ้นเพื่อที่จะบรรจุ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่จะทำการกู้ชีวิตหรือว่าช่วยเหลือผู้ป่วยในภาวะวิกฤตนะคะอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีแล้วก็มาตรฐานเดียวกับที่ใช้ใน
ค่ะ
ห้อง ไอ ซี ยู แพทย์และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะทำการประเมินผู้ป่วยเป็นระยะ แล้วก็ให้การตรวจรักษาที่จำเป็น
อืม
แล้วก็อาจจะต้องช่วยเหลือโดยการกู้ชีพในระหว่างนั้นด้วยก็ได้ แล้วก็พร้อมๆกับนั้นก็จะได้มีการประสาน
ค่ะ
ไปยังทางโรงพยาบาลปลายทาง เพื่อที่จะได้รับทราบสถานการณ์ เตรียมบุคลากร เตรียมเครื่องมือให้เหมาะกับผู้ป่วยที่จะมาถึง เพื่อให้การดูแลต่อเนื่องได้ แล้วก็ได้ผลสูงสุดเพื่อรักษาชีวิตผู้ป่วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนับว่าเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยก็มีความสำคัญกับชีวิตเรามากๆเลยนะคะการรับส่งผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจโดย Mobile ซี ซี ยู เนี่ยนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาอย่างถูกต้องรวดเร็วฉับพลันแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยได้อย่างมากจริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงชาดาโชติพันธ์วิทยากุลนะคะอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมเองก็อย่าลืมหมั่นดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะคะสนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานีลาดพร้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่งโทรศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ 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 ศูนย์